ทำอาหารนะ
อืม
นอนสักพักหนึ่งนี่ บรรยากาศดีนี่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่หนุ่ม
โอ้ มาจากไหนน่ะหินใช่ไหม
เออ
พี่นึกว่าไอ้นี่
ครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ได้เดินทางมาครับนี่ครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มนะครับผมผมไม่ใช่พี่ใหญ่นะพี่ยาวนะครับผม
<laughs> พี่ยาว ซึ่งวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาพี่หนุ่มไปนอนในที่พักของผมนะซึ่งผมเคยทำไว้กับท่านเต้นะแล้วก็มีน้องหลายท่านนะที่เขามาเดินเที่ยวป่านะหาหน่อไม้นะพี่หนุ่มนะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็เขาบอกมาเจอกับพวกเก้งกวางใช่ไหม
ครับมาเจอ
เราก็เลย
เขามาเจอล่าสุดนี้เห็นเขาบอกว่ามันเจอกระทิงแล้วผมยังงงๆกันที่นี่มีกระทิงได้ไง
<laughs> เออ
ไม่รู้ว่าเขา มันเป็นสิ่งอ่าเขาเรียกว่า ของ ผีบังตาหรือเปล่านะครับเพราะที่นี่ถ้าที่ผมรู้ไม่มีกระทิงนะครับ
อืม ใช่เราวันเลยเลยวันนี้เราเลยจะลองมานอนดูนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม ครับเดี๋ยว เราจะมานอนดูกันว่าเราจะเจออย่างที่เขาเขาเขาว่ากันหรือเปล่า
เออหรือว่าเป็นเรื่องสมมุติเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับผมหรือว่าเขาโกหกเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
อ๋อ อ่าแล้วก็ที่ตรงนี้คือพี่หนุ่มไม่เคยมานะ
ครับผมผมยังไม่เคยมานะครับ
คือเป็นเป็นครั้งแรกนะพี่หนุ่มนะ
ครั้งแรกเลยครับผม
เดี๋ยวพาพี่หนุ่มไปดูว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหนพี่หนุ่มโอเคไปยังพี่
ครับผม ไป
โอเคไปเลยครับ ยังไงพี่
โอ้
กว้างไหมพี่
บรรยากาศดีนี่กว้างด้วย โอ้มีเตาด้วยนะ
<laughs> มีเตาด้วยโอ
โอ้พร้อมเลยไม่ต้องลงมาข้างล่างเอ้ยตักน้ำกับกระบอกไม้ไผ่ได้นะเนี่ย
ได้ถ้ามีเชือกนะโยนก็ปุ๊บตักขึ้นเลย
ใช่ใช่ โอ้แจ๋วแจ๋ว
กันตกสบายเลย
อืม ห้าหกคนนี่สบายๆนะเนี่ย
อืม
โอ้โห
ตอนนี้ผมก็พาพี่หนุ่มขึ้นมาถึงบนห้างนะพี่หนุ่มเป็นยังไงห้างนี้
ดีครับดีบรรยากาศดีตักน้ำก็ง่ายนะครับ
ดี ง่ายนะ
ง่ายแล้วก็เตาเตอพร้อมเลยนะครับผม
พร้อมมีทุกอย่างการตกก็ไม่ต้องกลัวตกแล้วนะ
มีทุกอย่างเลย ไม่ต้องกลัวแล้วนี่
คือ การตกที่พวกผมทำนี่คือพิงได้สบายนะทุกคนไม่ต้องกลัวตกนะมาตรฐานใช่
ครับผมมาตรฐานเลยนี่ ครับผม
นี่
ถ้าหงายหลังก็จะลงไปตรงพื้นนะครับ
พื้น
แล้วก็จะไปโรงพยาบาลนะครับผม
เอออย่างนั้นอีก ต่อไปนะผมกับพี่หนุ่มก็จะต้องทำความสะอาดนะทุกคนเพราะตรงเนี้ยใบไม้มันร่วงค่อนข้างที่จะเยอะเลยตรงพื้นน่ะคือเคลียร์
ครับผม ครับ
ที่หลับที่นอนเราให้เรียบร้อยแล้วก็ ผมจะหาไม้กับพี่หนุ่มนะมาทำไม้คานใช่ป่ะพี่กลางไฟชีสนะพี่นะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ค่อยมาประกอบอาหารกินกัน
ครับผม
ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีเมนูอะไรรับรองว่าเด็ดแน่ๆนะ
ครับผม
ผมก็เด็ดทุกคลิปแหละสุดท้ายก็มาม่าเหมือนเดิมอะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับยังไงเดี๋ยวผู้ผมสองคนก็จะขอนั่งพักแล้วก็ลงมือทำกันนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม มาถึงง่วงเลยเจอที่นอนไอ้เจอเจอที่พักนี้
<laughs> ง่วงเลยใช่ไหม
ง่วงเลย ไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ย
นอนเลยไหม
อยากจะอยากจะ เวลาน้อย <laughs> ต้องถ้าไม่ต้องถ้าไม่ติด
<laughs> เวลาเนาะ
ทำอาหารนะ
อืม
นอนสักพักหนึ่งดิ บรรยากาศดีนี่เนี่ย อย่างนี้มันต้องพาสาวมาแล้ว
อืมขาเศร้าอีกแล้ว
อืม อืม ต้องพาสาวมาทุกคนแล้ว
อืม
ใครอยากจะมาไหมเนี่ย คงไม่มีใครกล้ามากับเราหน้าตาเรามันเถื่อน
อืมเถื่อนแต่หน้านะเว้ย
เถื่อนแต่หน้า
ใช่
อืม ภาษาอาจจะดูเถื่อนๆนะ
อืม
หน้าตาก็อาจจะดูเถื่อนๆ
โอเคครับป่ะเคลียร์ละ ยาวฝั่งนี้พี่ ถูกไหมพี่ยาวด้านเนี้ย
ถูก อ่ะเชือกหาย อ๋ออยู่ในกระเป๋า
ต้องจำหน่อย นี่ลงอย่างนี้เลยนะพี่ลุง
โอเค ได้
ได้ไหมพี่
ได้ได้ มันยังติดไหม ดีป่ะ อืมดี
ตอนนี้ครับเราสองคนก็ได้กางไฟชีสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่อยู่ฝั่งนี้ครับไฟชีสวันนี้เป็นของพี่หนุ่มนะครับ
ครับผม
เพราะของผมนี้ไม่ได้กางนะแค่ผืนเดียวก็เอาอยู่แล้วนะของพี่หนุ่มสีขาวนี้
ครับผม สีขาวนี่นั่นกว้างอยู่นะผืนนี้
ถ้า กวางอยู่ถ้าโดนควันนานๆก็จะดำใช่ไหมพี่หนุ่ม
จะเหลืองนะครับเหลืองเลย
<laughs> จะเหลือง แล้วก็ได้จุดไฟครับหุงข้าวนี่อยู่ฝั่งนี้เลยไฟก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรวันนี้คือ
ครับผม
สะดวกสบายไปอย่างครับไม่ต้องไปจุดไฟข้างล่างนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ครับผม
อยู่ ข้างบนทีเดียวจบเลย
ใช่ครับ
ระหว่างนี้เราก็ต้องรอให้เข้าสุกเมนูวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะที่พวกเราสองคนเอามากินนะพี่หนุ่มนะ
เอามาเอามาจากบ้านครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยว
เออใช่ใช่
เอามาให้ดูนี่
อ๋อนี่พี่หนุ่มเสนอเลย
มา เดี๋ยวมีเมนูนะพิเศษ
พิเศษพิเศษทุกคลิปเลย
<laughs> พิเศษทุกคลิปครับผม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดท้ายเมนูตอนเมนูไฮไลท์ดีกว่าเอาทางฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้มันย้อนแสงเขามองเขามองเราไม่ค่อยเห็น
โอเค
อ่ะตรงนี้เนาะ
อ่ะ ได้ได้
<coughs> อันนี้ปลาหวานโรยเม็ดงานะครับนี่หนึ่งเมนูละมาเยอะอยู่
อืม เสียงอะไรอ่ะพี่หนุ่ม
ไม่รู้
หักตรงตรงนั้น เสียงเมื่อกี้หักอะไรไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นก๊อกทีนึง
จริงๆพี่ดีน พี่ดีนต้องสองทีแล้วเสียงเดินเตะขึ้น
ตรงนู้นเหรอ ใช่ใช่ตอนแรกพี่หนุ่มได้ยินฝั่งนู้นนะไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะรอบนี้มาฝั่งนี้ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินนะเสียงดังเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะได้ยินนะพี่หนุ่มนะ
น่าจะได้ยินนะครับในกล้อง
ดังก๊อกเลยเมื่อกี้
ถ้าไม่ได้ยินก็นั่นแหละสิ่งเร้นลับเพราะสิ่งเร้นลับเราถ่ายไม่ติดในเรื่องจริง
<laughs>
อ่าอ้าวเดี๋ยวมาต่อปลาหวานโรยเม็ดงานะครับหนึ่งเมนูละนะครับเอาไว้เมนูสุดท้ายเนี่ยพิเศษแน่นอนนะครับแล้วก็
ไอ้ปลาอีกแล้ว
ปลาอีกแล้วนะครับ
<laughs>
ปลาแห้งนะครับไอปลาแดดเดียวนะครับหนึ่งชิ้นไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับนี่ชิ้นใหญ่
แดดแดดเดียวเออ เหมือนปลากระบอกนะพี่หนุ่มทรงทรงเหมือนนะแต่ไม่รู้
ใช่ไหม ใช่ใช่ทรงเหมือนปลากระบอก
เออ
แต่ก็นั่นแหละปลาแดดเดียวนะครับ
เออ
เขียนเลยนะแต่นั้น
เออมึงกินทุกงานเลย
นี่ กินทุกงานสปอนเซอร์ไม่เข้าสักที
เอาไปเข้าสักทีนะ
<laughs> ไม่รู้เป็นไรเนี่ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะไม่บอกนะครับว่ายี่ห้ออะไรสปอนเซอร์ไม่จ่ายตังค์ไม่บอก
อืม อืม <laughs>
<laughs> คือมาม่าเนี่ยกินง่ายนะครับกินง่าย จะต้มกินจะอะไรกินมันก็ง่ายนะครับจะกินดิบๆก็ได้แต่ไม่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันดูดน้ำในร่างกายเราเยอะนะครับแล้วก็มีผลต่อตับเราด้วยนะครับผม
อืม อืม
โอเคครับนี่แหละเมนูของเราในวันนี้นะครับแล้วก็มีอีกเล็กๆน้อยๆน้ำอย่างเช่นน้ำพริกอะไรเงี้ยเราก็เอามานะครับผม
อืม ใช่ ใช่ ระหว่างนี้ก็รอเข้าสุกนะพี่หนุ่มนะ
ครับผมรอข้าวสุกแล้วเราก็จะกินข้าวพักผ่อนนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอกระทิงอย่างที่น้องเขาบอกหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้มันยังไงมันเจอกระทิง
<laughs> เอออยากเจอเหมือนกัน
ผมก็ยังงงอยากเจอเหมือนกัน
เออ
แต่กระทิงนี่คือถ้าอยู่ฝั่งนู้นผมก็ยังอยู่เฉยๆแต่ถ้าฝั่งนี้เมื่อไหร่ผมก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เออ <laughs>
<laughs> ไอ้พวกนี้ไวมากเสี้ยววินาทีเดียวในระยะ สี่ห้า เมตรนี่ถึงตัวเราเลยนะครับไวพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็น
อืม
กระทิงที่มันบาดเจ็บอันนี้น่ากลัวนะครับผมแต่ถ้ามันไม่บาดเจ็บเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่
อืม
นะครับผม สัตว์ที่สัตว์ป่าที่บาดถูกยิงบาดเจ็บมาเนี่ยน่ากลัวนะครับพวกนี้จะดุมากนะครับผม
ย่างให้หมดแล้ว
ย่างหมดเลยเหรอ
ย่างให้หมดแล้ว
มันจะเราจะกินหมดเลยเนี่ย
ไม่รู้
ไม่หมดไม่หมดนี้ไม่ได้นะเสียดาย
เอาไม่ต้องเอาเท่าที่ได้ก็ย่างไปเลยไฟตัวนี้ก็จะสุกแล้ว
โอเค ใช่ไหม
อืม
เอาย่างหมดแล้วใช่ไหมกิน นี่ครับปลาย่างของเรานะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไมมันมันเป็นอย่างนี้อ่ะจริงๆเราน่าจะย่างหมดเลยก็ได้นะ
เออ
เออ แล้วมันนั่นไปแกะมันเลย
อืม
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างไฟกันเลยครับ <coughs> นี่
นี่พี่หนุ่มย่างนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่หนุ่ม
อู้ มาจากไหนน่ะหินใช่ไหม
เออ
พี่นึกว่าไอ้นี่
เฮ้ยมาอีกก้อนหนึ่ง
อะไรวะทางนู้นอะมาอย่างนู้น
เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นมีตัวอะไรสักอย่างพี่หนุ่มอยู่ข้างบนอะ
เออ เลี้ยงผาหรือเปล่าว่าไอ้พวกนี้ชอบอยู่อยู่ตามหน้าผา ไอ้เด็กควันไฟขนาดนี้มันมันก็น่าจะมาได้นะ ตกใจหมด
เออ เฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะมีสัตว์อะไรอยู่ข้างบนสักตัวนึงอะ
น่าจะมี น่าจะเป็นเลี้ยงผาหรือเปล่า
ไม่แน่ พี่หนุ่มไม่แน่มันอันแบบ ตอนระหว่างมันเดินมาปั๊บมันมันได้ยินเสียงเราแล้วก็มันเจอควันด้วยมันคงจะวิ่งกระทันหันละมั้ง
อืมน่าจะตกใจแหละเอาย่างปลาต่อ
เออน่าจะตกใจแหละ
ตกใจหมด
ตกใจหมดเลย
ใช่ใช่ สองลูกติดๆเลยหิน
เออ
เดี๋ยวโชคดีนะที่มันไม่มาจากฝั่งนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวนะ เออโชคดีมากไม่มาฝั่งนู้นด้วยถ้ามาฝั่งนู้นซวย
มาฝั่งนี้อาจจะกระดอนขึ้นมาหาเราก็ได้ <laughs>
มันสงสัยมันน่าแบบจะแบบเจอปั๊มมันวิ่งเลยอะกระทันหันอะ
อืม
ผมว่ามันอาจจะขึ้นจากห้วยฝั่งนู้นขึ้นมานะพี่หนุ่มขึ้นมาฝั่ง
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะช่วงนี้มันลูกหน้าไม้ไอ้ลูกหน้าไม้ลูก
เออ
หน้าลูกไม้เออ
อืมเพราะลมมันพัดมาฝั่งนี้ไงเห็นปะ
ใช่ลมจะพัดมาฝั่งนี้ตลอด
ควัน ถ้าถ้ามันพัดไปฝั่งนู้นผมว่ามันน่าจะได้กลิ่นเสียงก่อนแล้วก็มันก็หนีไปทันนะ
ใช่ใช่
ผมว่าลมมันมาฝั่งนี้ปั๊บอะ กลิ่นมันก็ไม่ไม่ไปเออไม่ไปหามันแล้ว
ไม่ไม่ไปหามัน มันก็ไม่ได้กลิ่นนะครับ
ใช่มันระหว่างเจอมันก็
ลมมันจะ ลมตีมาอย่างนี้ตลอด
ใช่ตีลมมา เฮ้ยฝนตกด้วยละ พี่ได้ยินปะ
เออฝนตกแล้ว
เออฝนตกแล้ว
โอ้ฝนลงมาแล้ว
โหดีนะโคตรโชคดีเลย ไม่ตกมาฝั่งเรานี่โอ้โหสวยชิบหายพี่หนุ่ม
เนี่ยนะใช่เนี่ยถ้ามัน ถ้ามันมาฝั่งเนี้ยมันอาจจะลงมาบริเวณนี้อาจจะกระดอนมาหาเราก็ได้อันตรายเนี่ย
อืม
เออ
ตอนนี้นะครับก็มืดแล้วนะครับซึ่งเราสองคนเนี่ยได้กางไฟชิดเพิ่มอีก
ผืนหนึ่งนะครับ
ผืนหนึ่งครับอยู่ด้านหลังนะคือกันฝนสาดนะตอนที่เรายังไม่กางไฟชิดเพิ่มนะดูทุกคนดูตรงนี้
อืม กันสาด ครับผม
มันจะมีรอยเปียกอยู่เลย
นี่เห็นไหมครับผม
นะ แบบ ฝนหลังคาเนี่ยเอาอยู่นะพี่หนุ่มนะ
ใช่ครับผมหลังคาเนี่ยเอาอยู่แต่ว่า
เอา ใช่
ข้างๆก็เอาอยู่
แต่แบบลมลมมันแรงมากเลยลมมันกลางคืนมันแรงก็มันทำให้ฝนเนี่ยสาดพวกเราเลยต้องใช้อีกผืนหนึ่งโอเคอย่างเงี้ย
แต่ ครับผม
ผมว่าคืนเนี้ยสบายมากๆเลยนะ
ครับผม
หลังจากนี้เราทั้งสองก็จะขอตัวกินข้าวแล้วนะพี่หนุ่มนะ
ครับผมหิวแล้วครับ
ก็ เมนูของพวกเราก็มีเท่าที่เราบอกไปนะนี่
ครับผม
มีแค่นี้นะครับทุกคนนี่
นี่อ่ะเดี๋ยวผมถือกล้องให้น้องดิดให้น้องดิดบรรยายไปเลยมีอะไรบ้าง
นี่ นี่
นี่
ตระกูลปลานะครับนี่
ครับผม
ปลาย่างสองอย่างเลยนี่เป็นปลาหวานนี่ปลาแดดเดียว
ครับผม
กับน้ำพริกนะครับนี่ นี่แค่นี้วันนี้เราจะไม่กินมาม่าแล้วนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับคือ
ครับผม อาหารรสเด็ดเราไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วคือไม่เข้าสักทีหนึ่งเราเลยงดกินวันหนึ่ง
<laughs> ครับ
โอเคหลังจากนี้เราสองคนก็จะขอกินข้าวนะพี่หนุ่มนะหิวแล้วนะโอเคกินข้าวเลยพี่
ครับผมมาครับ อ่ะบิสมิลลาห์ น้ำพริกกะปินี่เผ็ดหน่อยนะ
อืม
อืม กินเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยอะ มันเหมือนปลา
อืม เหมือนจริง
<laughs> เว้ยพริกเผ็ดจริง
อืม
อืม นี่แต่กินข้าวในป่าแต่กินข้าวที่บ้านนะไม่เหมือนกันนะ
อืมแตกต่างจริง
แตกต่างกันเลยมัน <coughs> ต่อให้อาหารเหมือนกัน
อืม
มาจากหม้อเดียวกัน แต่ถ้ากินในป่ากินที่บ้าน มันให้อารมณ์ที่ไม่เหมือนกัน
อืมในป่ามันจะอร่อยกว่านะ
อืมมันรู้สึกว่าอร่อยกว่า
อืม เฮ้ย พี่หนุ่ม เหมือนอะไรเดินครับพี่หนุ่มได้ยินไหม
ได้ยินดีก็แก๊กก็แก๊ก เหมือนอะไรเดินก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ โอ้โหเหมือนมีอะไรเดินอยู่ น่าจะมีอะไรหรอก น่าจะเป็น ตัวเดิมหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างบนนะจริง
น่าจะมี กินต่อดีกว่าเรา มันไม่กระโดดใส่เราพอแล้ว
ๆอืม เหมือนเขาบอกกระทิงเปล่า
เออ
<laughs> แล้วแล้วแล้วครับเราสองคนก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ผมกับพี่หนุ่มก็จะนั่งคุยเล่นแล้วก็ไปอาบน้ำนะพี่หนุ่มนะไปแช่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ครับผม ครับ
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคือ ที่แบบฝนตกอย่างนี้นะพี่หนุ่มนะคืออากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะแต่
ใช่ครับ
เหมือนแบบเราอยู่ใกล้กองไฟบ้างพี่มันทำให้ร้อนขึ้นไปหน่อยนึง
อืม <laughs> ใช่
<laughs> ดีแต่ดีไปอย่างครับคือมีไฟให้เราอบอุ่นร่างกายตลอดเลย
ครับผม
เออแต่พี่วันเนี้ยคือลมโคตรแรงเลยนะวันนี้
ลมแรงมากใช่ครับ
แรงมากแล้วก็แบบจะมีไม้แบบลั่นตลอดนะถ้าแบบดึกๆนะเราคิดว่าแบบเหมือนเขาว่าผีหลอกอย่างเงี้ยนะบางทีมันลั่นแบบกำลังแบบนั่งกินข้าวแบบเพลินๆแล้วลั่น
ใช่ อืม ปัง
ตึ้งสะดุ้งเลยนะทุกคนตกใจเหมือนกันนะ
ครับผม ครับถ้าใครไม่เคยเข้าป่าเนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้ก็อาจจะคิดไปต่างๆนานานะครับ
อืม
แต่ว่า
ใช่
ก็อย่าไปคิดมากนะครับ เวลาเราเข้าป่าถึงจะเป็นอะไรก็แล้ว แต่เราอยู่เฉยๆเราเราฟังนิ่งก็พอนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ
อืม นี่นี่ตอนนี้ลมมาแล้ว
ครับผม
ลมแรงนะหรือว่า ฝนตกใหม่ๆวะพี่แล้วก็หินร่วง
อาจ อาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องเรื่องไอ้ที่หินร่วงอาจจะไม่ใช่สัตว์นะครับ
ฝน อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่า ดินเนี่ยโดนน้ำแล้วมันอ่อนตัวนะครับ
อืม
มันไม่เลยไม่ยึดเกาะหินหินก็เลยร่วงลงมา ก็แค่นั้นเองนะครับ
เออผมว่าอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้
อาจจะเป็นนะครับ
หลังจากนี้นะผมกับพี่หนุ่มก็เดี๋ยวจะไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็มาปูที่นอนนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
คืนนี้เราก็จะนอนตรงนี้เลยครับนี่ปูพื้น
ครับผม
นะปูพื้นจะเอาเปที่ผมมาเออปิเออปูเพราะไม่ต้องกลัวฝนตกเลยครับ
เอาเปที่เรามาเราก็ปู นะครับ
เพราะนี่ไฟชิดสองผืนนี่คือ
อยู่แน่นอน
เอาอยู่แน่นอน
ยิ่งฝนตกยิ่งอากาศดีเลย
ผมว่าคืนเนี้ยฝนอาจจะตกแบบใกล้ๆเช้ามืดนะพี่นะ
อืมอืม
ลงไม่หนักก็ปล่อยๆผมว่าน่าจะลงอยู่
ถ้าตกก็ดี ถ้าตกคืนนี้ก็ดีนะ จะนอนฟังเสียงนกแถวนี้
โอ้โห งานนอนนี่หลับไปเป็นตายไอ้เนี่ย
<laughs>
ถ้าฝนตกทั้งคืน
น้ำป่าเราก็ไม่ต้องกลัวนะอยู่ระดับนี้คือไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ โอ้โหขอให้ขึ้นมาถึงเถอะน้ำป่าเนี่ยสูงขนาดนี้
ถ้ามาถึงนี่ก็ อืม
อืม
ไม่รู้จะพูดไงนะ
ใช่ ดีอะฝนตกน้ำป่ามาก็จะได้เห็นวิวธรรมชาตินะพี่
ใช่ใช่ถ้าตอนเช้านะโอ้โหมองเผื่อปลาข้างล่างขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ อืม
ได้เลยแค่ อันนี้นอนฝั่งนี้นะ
ได้เลยจ้ะ
เราหันหัวไปทางไฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
โอเคได้
ขาเย็นไม่เป็นไรหัว
หัวไม่อย่าเย็นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> จริงๆขาเย็นนะไม่หลับนะ
เออ
ไม่เป็นไรเอาผ้าห่มปิดเอา
เออไหน
เองได้ปะได้เอาที่ดึงให้
โหสองผืนนั่นก็พอแล้วเนี่ย
เนอะเดี๋ยวแล่
อืม
เฟื่อเข้าต้องไฟฉายมันตก
เออ
โอ้โหเป็นบรรยากาศที่ เฮ้ย วันนี้ต้องพา
ใจ
สาวมาจริงๆแล้วมั้ง นะอาจารย์
อืม ไม่กลัวหัวแตกเหรอ
หัวใจ เอาลืมผ้าห่มตายฮะ
ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เรามาเสพบรรยากาศช่วงที่ฝนตกปล่อยๆ แล้วก็
ลมแรงๆ
ลมแรงๆ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะทุกคน ผมคาดว่าคืนนี้น่าจะหนาวพอสมควรนะพี่หนุ่มนะ
<laughs> ครับผม
โอเคยังไงก็ค่ำคืนนี้ก็ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีกับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ เดี๋ยว
ครับผม
เจอกันอีกทีหนึ่งในบรรยากาศพรุ่งนี้เช้านะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ฝันดีทุกคนเลยนะครับผมฝันดีนะครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายมานอนฟังเสียงธรรมชาติกันครับบ๊ายบายครับ
ครับผม
เฮ้ยลมแรงไหมไม่เห็นวะ
โอ้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ไม้หักดังที่ว่าเลยพี่
น่ากลัว
อืม
อ่าผมลืมบอกไปนะครับการแคมป์ในป่าโดยเฉพาะช่วงที่ลมแรงแบบนี้ต้องเลือกที่ที่โล่งๆหรือไม่ก็เป็นป่าไผ่
อืม ใช่
นะครับเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผม
อืม
แต่ถ้าต้นไม้ใหญ่หรือกลางดงต้นไม้ยืนต้นเนี่ย ไม่ปลอดภัยนะครับ
ใช่
ใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ต้นไม้เนี่ยเจอลมแรงๆเนี่ยถึงต้นมันจะไม่หัก กิ่งก็หักลงมาได้นะครับต้องระวัง
ใช่เราดู ลำต้นมันนะพี่นะแถวโคนนะดูโอ้ใหญ่แข็งแรงแต่ข้างบนน่ะมันจะเปราะบางเสมอนะพี่นะ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ต้องดูดีๆนะครับต้นไม้บางต้นเนี่ยมันโดนไฟไหม้มองอีกด้านหนึ่งโอเคแหละสมบูรณ์แต่หันกลับไปดูอีกด้านหนึ่งเป็นโพรงละอันนั้น
ใช่ อืม <laughs> เป็นโพรงอย่างเงี้ยอันตรายมากนะพี่นะ
อันตรายนะครับ ครับผมดังนั้นการจะตั้งแคมป์เนี่ยต้องเดินสำรวจบริเวณรอบๆเราเนี่ยให้กว้างเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
โอเค ใช่ ใช่ไม่ใช่แค่ว่าตั้งแคมป์นะพี่นะ
ครับผม
เวลาเราเลือกสถานที่ที่จะสร้างที่พักด้วยนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ โอเคครับยังไงก็ฝันดีครับผม
ครับผม ลมเย็นดีนะเช้านี้
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกเช้าวันใหม่แล้ว ซึ่งบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่หนุ่ม
ดีครับผมลมเย็นสบายไม่หนาวนะครับแล้วก็
อืม
มีลมพัดมา
ตลอดทั้งคืนนะ
ตลอดทั้งคืนเลยมีแรงบ้างเบาบ้างสลับกันไปมานะครับผมแล้วก็มีละอองฝนเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม
มาเป็นระยะระยะนะครับ
อืม แต่เวลาลมแรงก็แรงเกินนะพี่เนาะแรง
ครับผม
แรงจริงๆนะ เวลาลมพัดแต่ ที่พักเราคือดีไปอย่างนะ คือไม่ได้เป็นอยู่ช่องลมนะพี่นะแต่มุมข้างล่างฝั่งนู้นจะเป็นช่องลมนะ
ใช่ครับผม
แบบลมพัดเนี่ยโอ้โห
ครับ
ได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลยนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยลมจะพัดจากข้างบนมากกว่านะครับอย่างเช่นบนยอดไม้อะไรเงี้ยลงมาไม่ถึงข้างล่างนะครับแปลกเหมือนกัน
ใช่ อืม อืม โอเค เดี๋ยวผมกับพี่หนุ่มก็จะเก็บข้าวของเตรียมตัวที่จะออกจากป่าแห่งนี้แล้วนะ ซึ่ง
ครับผม
วันนี้พี่หนุ่มมีธุระนะพี่หนุ่มนะ
ครับผมวันนี้มี พี่พี่ เอฟ ซี มาเยี่ยมนะครับผมเลยเราสองคนเลยต้องรีบกลับนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ไปรับแขกหน่อยครับ เดี๋ยวเขามาแล้วไม่เจอพวกเราสองคนเดี๋ยวจะหาว่าเรา
ครับผม เราเทอีก <laughs> ครับผม
เทเขาหรือว่าผิดนัดเดี๋ยวเขานะ พอเราอยู่ในป่าอย่างนี้คือไม่มีสัญญาณไม่แน่ตอนนี้เขาอาจจะ
ติดต่อมาแล้ว
พยายามติดต่อเราก็ได้นะพี่หนุ่มเนะคือในการ
ครับผม ใช่ครับ
เร่งเก็บข้าวของก็เดินทางกลับไปดีกว่า เพราะถ้าเขาติดต่อมาเราจะได้ติดต่อกลับเขาได้แบบทันทีนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
ใช่จะได้แบบไม่ให้เป็นการเสียความรู้สึกหรือว่าเสียน้ำใจซึ่งกันและกันนะซึ่งเขามาเนี่ยเราก็บริการเต็มที่ครับคือแบบ
ครับผม ครับผม
เป็นกันเองแล้วก็บริการตามวิธีของพวกเรานะพี่นะ
ใช่ครับผมเราก็ทำเต็มที่ของเรานะครับ
คือ ใช่อาจจะแบบไม่สวยหรูหรือว่าไม่
ไม่
ไม่เลิศหรูอย่างนั้นแต่เราก็
ครับผม
เต็มที่กับ
ทำ ดีที่สุดนะครับ
ดีที่สุดนะครับ โอเคยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ให้พวกเราทั้งสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ